ราชันพิชิตหล้าหนึ่งมรรคาสยบฟ้า ตอนที่47เจ้าคืนเงินข้ามา ตามปกติแล้วเขาเป็นคนที่ใจกว้างอย่างมากคนหนึ่ง ใช่ว่าจะไม่เคยโดนหยามหน้าดูแคลนมาก่อน แต่มีบางเรื่องที่เขาถือสาอย่างยิ่ง อย่างเช่นเหตุการณ์ตรงหน้านี้เฟื่องอรั่วหนานคิดอยากสังหารเขา หยวนกังลงมือปกป้องก็นับเป็นเรื่องปกติที่เข้าใจได้ อีกทั้งหยวนกังยังลงมืออย่างไว้มารยาทเพียงสกัดขวางไว้เท่านั้นมิได้ลงไม้ลงมืออันใดเลยการที่ตาเฒ่าผู้นี้ออกมาไกล่เกลี่ยห้ามปรามก็ไม่ว่ากัน แต่ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องลอบลงมือโหดเหี้ยมเช่นนี้เลย ฟังจากที่อีกฝ่ายแทนตัวว่าบ่าว เห็นได้ชัดว่าเป็นบ่าวรับใช้ที่ออกหน้าปกป้องคุณหนูของตน เขาพอจะเข้าใจความรู้สึกในส่วนนี้ แต่ตัวเขาหนิวโหย่วเต้าก็มิใช่คนยอมคนเช่นกัน เมื่อครู่ที่ถามอีกฝ่ายว่าเบื่อจะมีชีวิตอยู่แล้วกระมังก็มิใช่คำลวงเขาสามารถอ้างเรื่องกาทมิฬแสนตัวบีบบังคับลงโทษตาเฒ่าคนนี้ได้ อย่างน้อยก็คงบังคับให้ตาเฒ่าคนนี้ขอมาลาโทษได้ ทำให้เขาอับอายเสียหน้าสักครั้ง ทว่าเมื่อพิจารณาจากเหตุการณ์ตรงหน้าแล้ว เพื่อเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาที่ไม่จำเป็น เขาจึงตัดสินใจยอมถอยก้าวหนึ่ง เรื่องขอมาลาโทษอันใดเขาไม่เอาแล้ว แต่จะจดจำเรื่องนี้ไว้ ละครขั้นฉากเล็กๆคล้ายจะผ่านพ้นไปแล้วทว่าเฟื่องอรั่วหนานที่ยังฝืนดิ้นรนอยู่กลับไม่ยอมจบเรื่อง ตะโกนขึ้นมาว่าท่านแม่ข้าไม่แต่ง ถ้าข้าต้องแต่งก็จะแต่งกับชายชาตรีห้าวหาญเด็ดเดี่ยวสักคน ไม่แต่งกับคนกระจอกที่ต้องกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดไปวันๆแบบซางเฉาจงคนนั้นเด็ดขาด นางกล่าวมาเช่นนี้หนิวโหย่วเต้าก็ไม่ยอมเช่นกันไหนเลยจะปล่อยให้สตรีนางนี้ทำเสียเรื่องได้ ถ้าเจ้าบอกไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่งได้หรือ อย่างไรเสียอีกฝ่ายก็ถูกควบคุมอยู่ไม่อาจเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ทำร้ายเขาไม่ได้แล้วเขาจึงเดินไปตรงหน้าเฟื่องอรั่วหนาน เอ่ยด้วยความแปลกใจว่ายายท่านแม่ทัพจึงกล่าวเช่นนี้ บนโลกนี้ยังจะหาบุรุษใดที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวเท่าท่านอ๋องของข้าได้อีกหรือ เพียงประโยคเดียวก็ด้อยค่าบุรุษอื่นในใต้หล้าไปจนหมด ทำให้บรรดาบุรุษที่อยู่ณที่แห่งนี้ต่างพูดไม่ออกแต่ก็ทราบว่าไม่อาจถือคำพูดนี้เป็นจริงเป็นจังได้ มุมปากเฟื่องอหลิงปอกระตุกเล็กน้อย ค่อนขอดอยู่ในใจเจ้าอยากเยินยอซางเฉาจงก็ไม่ว่าหรอก แต่จำเป็นต้องมากล่าวดูแคลนคนอื่นเช่นนี้ด้วยหรือ คำพูดนี้ดูแคลนแม้กระทั่งตัวเองด้วยซ้ำ หนิวโหย่วเต้าไหนเลยยังจะใส่ใจความคิดของบุรุษคนอื่นอีก ผายลม เฟื่องอรั่วหนานพ่นคำสบถที่หยาบคายยิ่งนักใส่เขา ทำเอาเผิงอวีหลานกระดากอายอยู่บ้างแม้จะเป็นแม่ทัพหญิงคนหนึ่งแต่ถึงอย่างไรก็เป็นสตรีมีสกุล เป็นลูกสาวของนาง หนิวโหย่วเต้าเมินเฉยต่อความหยาบคายของนาง ถึงอย่างไรก็มิใช่เขาที่ต้องแต่งกับนาง จึงย้อนถามเสียงดังว่า ท่านแม่ทัพเคยพบท่านอ๋องของข้าหรือไม่ รู้จักท่านอ๋องของข้าดีแค่ไหน หากไม่เคยพบเหตุใดถึงตัดสินว่าท่านอ๋องของข้าเป็นคนกระจอกที่ต้องกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดไปวันๆ เฟื่องอรั่วหนานสวนกลับถุยข้าจะพบเขาไปใยให้เขาไสหัวออกไปให้ไกลเสียอย่ามาให้ข้าเห็นหน้าจะดีที่สุดมิเช่นนั้นข้าจะเอาทวนแทงเขาให้ตายซะ ยังมีเจ้าด้วยไอ้สุนัขชั้นต่ำไอ้สุนัขชั้นต่ำไร้จิตสำนึกนางพ่นถ้อยคำหยาบคายออกมาเป็นพรวน ถูกด่าแค่ไม่กี่คำเขาไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วหนิวโหย่วเต้าเข้าใจความรู้สึกที่ต้องการดิ้นรนหาทางรอดของนางจึงไม่คิดจะถือสานางเขาตะโกนเสียงดังลั่นขึ้นมาในทันใดข่มเสียงโวยวายของเฟื่องอรั่วหนานเอาไว้ท่านแม่ทัพอคติกับท่านอ๋องเกินไปแล้ว ท่านแม่ทัพเข้าใจความรู้สึกที่ต้องถูกขังอยู่ในคุกเป็นเวลานานหลายปีหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับทันทรมานบีบให้รับสารภาพอยู่ทุกวันชายชาตรีที่เผชิญหน้ากับทันทรมานเช่นนั้นแล้วยังยืนหยัดยอมตายไม่ยอมจำนนไม่ยอมปริปากสารภาพเลยเป็นเวลาหลายปีบนโลกนี้จะมีอยู่สักกี่คนกัน เท่าที่ข้ารู้มาก็มีเพียงท่านอ๋องของข้าเท่านั้น เขากวาดตามองคนรอบข้างยกนิ้วโป้งขึ้นพร้อมเอ่ยว่าไม่ยอมแพ้แม้ประสบความยากลำบากแน่วแน่มั่นคงเช่นนี้สิถึงจะเป็นชายชาตรีขนานแท้เช่นนี้สิถึงจะห้าวหาญเด็ดเดี่ยวอย่างแท้จริง ความจริงพิสูจน์ให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างกาลเวลาคือเครื่องพิสูจน์ความจริงท่านอ๋องมิใช่คนที่ชายชาตรีห้าวหาญหน้าไหนจะสามารถเทียบชั้นได้ เขาหันไปเอ่ยถามเฟื่องอรั่วหนานอีกครั้งท่านแม่ทัพคงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนอกประตูเมืองหลวงที่ทหารยามรักษาเมืองจงใจสร้างความอัปยศให้แก่ท่านอ๋องก่อนจะถูกท่านอ๋องลากสังขารผอมแห้งซูบเซียวตวัดดาบสังหารเขาต่อหน้าสาธารณชนใช่หรือไม่ ขอถามหน่อยเถิดว่าใต้เบื้องยุคลบาทองค์ฝ่าบาทใต้หล้านี้จะมีสักกี่คนที่กล้าสังหารทหารยามรักษาเมืองโดยไม่คำนึงถึงความเป็นความตาย ท่านแม่ทัพกล้าหรือไม่เล่าครั้งนี้เขาตะเบงเสียงใส่เฟื่องอรั่วหนานดังเป็นพิเศษ จากนั้นก็หันไปถามทุกคนอีกครั้งทุกท่านที่อยู่ในที่นี้มีผู้ใดกล้าทำเช่นนี้หรือไม่ หากกล้าก็ก้าวออกมาเลยสายตาเขาจับจ้องเฟื่องอหลิงปอพลางเอ่ยถามท่านผู้ว่าการกล้าหรือไม่ คำถามนี้ทำเอาเฟื่องอหลิงปอรู้สึกอยากกลอกตาใส่เขาขึ้นมาวูบหนึ่งเขาอยากพูดเหลือเกินว่าคงเป็นเพราะซางเฉาจงมั่นใจเต็มที่ว่าตอนนี้ฝ่าบาทลงมือสังหารเขาไม่ได้ถึงได้กล้าทำเช่นนั้นกระมัง แต่หนิวโหย่วเต้าก็หันกลับไปหาเฟื่องอรั่วหนานแล้วชูนิ้วโป้งชื่นชมต่อนี่สิถึงจะเป็นบุรุษเลือดร้อนนี่สิถึงจะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวอย่างแท้จริงมิใช่ชายชาตรีทั่วไปอย่างที่ท่านแม่ทัพจินตนาการถึงจินตนาการเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ความจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้วใหญ่ท่านแม่ทัพจึงมองข้ามไปเสียเล่า เหตุใดต้องทิ้งสิ่งใกล้ตัวไปแสวงหาสิ่งไกลตัวและทิ้งความจริงเพื่อแสวงหาภาพมายาด้วย เฟิงรั่วหนานถูกเขาหลอกล่อจนไม่รู้จะตอบกลับไปอย่างไร หนิวโหย่วเต้าหันหลังเดินเข้าไปหาเผิงอวีหลานอีกครั้งท่านอ๋องของข้าเป็นเชื้อพระวงศ์มีบรรดาศักดิ์สืบทอดรุ่นสู่รุ่นหนิงอ๋องผู้เป็นพระบิดาของพระองค์ชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วล่าแม้แต่ฝ่าบาทก็ยังหวั่นเกรงอยู่สามส่วนปัจจุบันถึงแม้จะถูกปลดจากบรรดาศักดิ์ชินอ๋องแล้วแต่ก็ยังเป็นจอวินอ๋องผู้สูงส่งทรงเกียรติอยู่หากธิดารักของฮูหยินออกเรือนกับท่านอ๋องก็จะกลายเป็นพระชายาอ๋องผู้สูงส่งมีเกียรติใต้ล่านี้จะมีสตรีสักกี่คนที่ได้เสพสุขกับเกียรติยศเช่นนี้ อาศัยเพียงคำว่าบุตรชายหนิงอ๋องสี่คำนี้ยังจะทำให้ธิดารักของฮูหยินต้องเสียหน้าอีกหรือ ข้าเอ่ยวาจาด้วยใจจริงหวังว่าฮูหยินจะประจักษ์แจ้ง พระชายาอ๋องหรือคำนี้แอวกเข้ามาในสมองเผิงอวีหลานนางเหลือบมองสีหน้าเฟื่องอหลิงปอเล็กน้อยจากนั้นหันไปโบกมือสั่งชายชราพาคุณหนูออกไปคุมตัวไว้ก่อน ชายชราคนนั้นดันไหล่เฟื่องอรั่วหนานให้เดินออกไปด้านนอกทันทีเฟื่องอรั่วหนานได้สติกลับมาทว่าควบคุมร่างกายไม่ได้นางหันหน้ากลับมาร้องตะโกนดังลั่นท่านแม่ข้าไม่แต่งข้าไม่แต่งไอ้สารเลวนี่เป็นคนหลอกลวงมันเป็นคนหลอกลวงวาจาของคนหลอกลวงไหนเลยจะเชื่อถือได้ ท่านแม่หนิวโหย่วเต้าเจ้าคืนเงินข้ามานะเจ้าเอาเงินข้าคืนมา ตัวคนหายลับไปแล้วทว่าเสียงทวงเงินยังก้องสะท้อนอยู่หัวคิ้วของหยวนกังที่มีสีหน้าเรียบเฉยกระตุกขึ้นมาเล็กน้อย เผิงอวีหลานก็ประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกันเอ่ยถามหนิวโหย่วเต้าเรื่องคืนเงินนี่มันหมายความว่าอย่างไร คำถามนี้ชวนให้คนรู้สึกกระอักกระอ่วนทว่าหนิวโหย่วเต้ากลับยิ้มร่าพลางกล่าวตอบ จะว่าไปตัวข้ากับธิดารักของฮูหยินก็นับว่าเป็นคนรู้จักเก่าหลายปีก่อนตอนเยาว์วัยข้ายังมิได้เข้าสำนักสวรรค์พิสุทธิ์ระหว่างที่ล่องแพไปตามทางบังเอิญพบธิดารักของฮูหยินเข้าเกือบถูกธิดารักของฮูหยินใช้ธนูยิงสังหารแล้วจากนั้นธิดารักของฮูหยินได้มอบป้ายชื่อของนางแก่ข้าบอกว่าภายภาคหน้าให้ข้ามาเข้าร่วมกับนางเรื่องนั้นพูดไปแล้วก็น่าละอายข้าขัดสนเงินทองจึงขอยืมเงินจากธิดารักของฮูหยินเล็กน้อยแต่จะนำมาใช้คืนในภายหลังแน่นอนไม่บิดพลิ้วแน่ เขาจงใจพูดให้คลุมเครือเผิงอวีหลานพลันกระจ่างเรื่องที่บังเอิญพบกันตอนล่องแพดูเหมือนนางจะเคยได้ยินจากบุตรสาวแล้วแต่ยังเคยหยิบยืมเงินกันด้วยหรือ นางไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนคิดว่าเด็กยากไร้คนหนึ่งคงหยิบยืมเงินไปไม่เท่าไรกระมัง เฟื่องงอหลิงปอเอ่ยขึ้นมาว่าเอาละเลิกคุยเรื่องไร้ประโยชน์พวกนั้นได้แล้วคุยธุระสำคัญดีกว่าในเมื่อมอบของที่อยู่ในรายการสินสอดให้ไม่ได้แล้วข้าจะยกลูกสาวให้ซางเฉาจงได้อย่างไร การที่พูดแบบนี้ออกมาแสดงให้เห็นว่าเขาเชื่อเรื่องการมีอยู่ของทัพกาทมิฬแสนตัวนั้นแล้วหนิวโหย่วเต้าชี้มือออกไปด้านนอกพลางเอ่ยว่าของอยู่ที่อำเภอชางหลูซึ่งเป็นเมืองศักดินาของท่านอ๋องในจังหวัดชิงซานและนี่ก็เป็นสาเหตุที่ฝ่าบาททรงบังคับให้ท่านอ๋องกลับไปยังอำเภอชางหลู เฟื่องงอหลิงปอรีตาเอ่ยว่าในเมื่อฝ่าบาททรงทราบแล้วว่ามันอยู่ที่ใดแล้วมันยังจะเหลือมาถึงมือข้าอีกหรือ หนิวโหย่วเต้ากล่าวตอบหากหาพบง่ายดายปานนั้นเกรงว่าท่านอ๋องคงตายอยู่ในคุกหลวงไปนานแล้วไหนเลยจะรั้งรออามาถึงปัจจุบันนี้เรื่องนี้มิใช่เรื่องเล็กๆเพียงแค่คิดก็คงทราบแล้วกระมังว่ายามที่หนิงอ๋องสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจะต้องเก็บเป็นความลับแน่นอนต่อให้ท่านอ๋องไปถึงอำเภอชางหลูแล้วก็ยังต้องค่อยๆสืบเสาะตามมาหาไปเช่นกัน เฟื่องงอหลิงปอเอ่ยว่าแม้แต่ตัวเขาก็ยังต้องค่อยๆตามมาหาเช่นนั้นข้าจะเอาเขามาทำอันใดอีกข้าไปค้นหาเองก็ได้เอ่ยยังไม่ทันจบเขาก็มองเห็นหนิวโหย่วเต้ามองตนด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายมิยิ้มภายในใจรู้สึกอับจนปัญญาก่อนหน้านี้อีกฝ่ายก็พูดอยู่ว่าได้เตรียมการรับมือไว้แต่แรกแล้วหากกล้าเขี่ยซางเฉาจงทิ้งแล้วไปค้นหาเองก็ลองดูทางฝั่งนั้นจะแพร่กระจายเรื่องนี้ให้ทุกคนทราบทันทีเมื่อถึงเวลาตัวเขาเพื่องอหลิงปอคงต้านรับไม่ไหวเช่นกัน เขาใคร่ครวญดูเล็กน้อยตัดสินใจเปลี่ยนคำพูดหากข้าตกลงแต่งงานเกี่ยวดองกับเขาจริงๆทันทีที่ทหารไปถึงอำเภอชางหลูเกรงว่าฝ่าบาทคงมีปฏิกิริยาตอบโต้กลับมาทันทีพระองค์คงนึกสงสัยว่าข้าทราบความลับนี้เข้าแล้วเป็นแน่หนิวโหย่วเต้าผายมือออกพร้อมเอ่ยว่าหากเป็นเช่นนั้นแล้วอย่างไรเล่า วิกฤตที่รุมเร้าแคว้นเยี่ยนทั้งนอกทั้งในในยามนี้ล้วนแต่พระองค์เป็นคนก่อเวลานี้พระองค์จะกล้าแตกหักกับท่านผู้ว่าการอย่างเปิดเผยหรือ หากว่ากล้าทำเกรงว่าฝ่าบาทคงกำจัดท่านผู้ว่าการทิ้งไปนานแล้วที่พระองค์ไม่ทำเช่นนั้นมิใช่เป็นเพราะกลัวศัตรูด้านนอกจะฉวยโอกาสที่ในแคว้นวุ่นวายบุกเข้ามาโจมตีหรอกหรือ เช่นนั้นพระองค์ก็ย่อมไม่กล้ากระทำเรื่องนี้อย่างโจ่งแจ้งเช่นกันเพราะหากแคว้นอื่นทราบว่ามีสิ่งนี้อยู่ในแคว้นเยี่ยนผลลัพธ์ที่ตามมาคือแคว้นต่างๆจะดาหน้าเข้ามาโจมตีแคว้นเยี่ยนย่อมย่อยยับ และทันทีที่ฝ่าบาททรงทราบว่าท่านผู้ว่าการกุมความลับนี้ไว้สถานการณ์จะกลับกลายเป็นหยิกเล็บกลัวเนื้อเจ็บฝ่าบาทจะไม่กล้าบีบคั้นท่านผู้ว่าการจนเกินไปหากท่านผู้ว่าการกุมจุดอ่อนข้อนี้ไว้มันจะกลายเป็นเกราะป้องกันอันแข็งแกร่งของจังหวัดกวางอี้อย่างน้อยๆราชสำนักก็คงไม่กล้าลงมือส่งเดช นี่คือกลยุทธ์ปาหินก้อนเดียวได้นกสองตัวท่านผู้ว่าการอย่าได้ลังเลอีกเลยรีบตัดสินใจโดยเร็วเถิดขอรับ เฟื่องงอหลิงปอลูบเคราที่สั้นกุดใคร่ครวญอย่างเงียบๆเผิงอวีหลานที่อยู่ข้างๆกลับเอ่ยขัดขึ้นมาบุตรชายหนิงอ๋องเหมือนจะฟังดูดีอย่าบอกข้าเชียวนะว่าเจ้าไม่รู้ถึงแนวคิดอันสุดโต่งของหนิงอ๋องสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ผู้บำเพ็ญเพียรทั่วล่าล้วนไม่พอใจหนิงอ๋องหากแต่งลูกเขาเป็นเขยแล้วสำนักหยกสวรรค์ของข้าจะไปอยู่ที่ใดได้ หนิวโหย่วเต้าหันมาหาอย่างฮึกเหิมโต้แย้งอย่างตาต่อตาฟันต่อฟันผู้หญิงเป็นยอดหญิงในหมู่สตรีไฉนจึงมีความคิดเช่นหญิงชาวบ้านทั่วไปเช่นนี้ล่ะขอรับหนิงอ๋องเป็นคนโง่หรือไรแม่ทัพเลื่องชื่อที่ผ่านสนามรบมาอย่างโชคโชนไหนเลยจะพลาดท่าเพราะตัวเองได้ง่ายๆมาดว่าเขาจะมีความคิดสุดโต่งเช่นนั้นจริงแต่ตามสถานการณ์ปกติทั่วไปแล้วผู้หญิงคิดว่าหนิงอ๋องจะเที่ยวเป่าประกาศเรื่องนั้นออกมาโต้งๆหรือขอรับ คนอื่นอาจจะไม่ทราบแต่ท่านอ๋องของข้าเป็นคนในย่อมทราบปมสาเหตุภายในเรื่องราวดีผู้หญิงลองประมวลสถานการณ์ในเวลานั้นให้ดีขณะนั้นอดีตองค์ฮ่องเต้ทรงโปรดปรานหนิงอ๋องเป็นอย่างยิ่งในความคิดของคนส่วนมากแล้วหนิงอ๋องมีโอกาสสูงมากที่จะได้สืบทอดราชบัลลังก์แต่จู่ๆกลับเกิดเรื่องที่หนิงอ๋องขัดแย้งกับผู้บำเพ็ญเพียรทั่วล่าขึ้นในเวลานั้นพอดีผู้หญิงไม่รู้สึกว่ามันแปลกหรอกหรือขอรับ หลังเกิดเรื่องขึ้นอดีตองค์ฮ่องเต้ได้รับแรงกดดันมหาศาลเกรงว่าสำนักหยกสวรรค์ก็คงเป็นหนึ่งในสำนักที่ร่วมกดดันเช่นกันต่อมาอดีตองค์ฮ่องเต้สวรรคตลงกระทันหันสิ้นพระชนอย่างมีเงื่อนงำจู่ๆก็มีราชองค์การยกราชบัลลังก์ให้ฝ่าบาทองค์ปัจจุบันโผล่ออกมาสถานการณ์กลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิงสุดท้ายเป็นผู้ใดที่ได้ประโยชน์เล่า ต่อให้ไร้ซึ่งหลักฐานยืนยันแต่ขอเพียงมิใช่คนโง่ก็น่าจะคาดเดาได้ว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของใคร เขาหันไปกวาดตามองเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรในห้องโถงต่อคาดว่าคงเป็นคนของสำนักหยกสวรรค์ทั้งสิ้นหนิวโหย่วเต้าเอ่ยอธิบายว่าความคิดของบิดาใช่ว่าบุตรจะต้องรับสืบทอดมาด้วย ต่อให้ใจคนยากคาดเดาตอนนี้ก็ต้องมองข้ามไปก่อนขอเพียงสำนักหยกสวรรค์ยอมเกี่ยวดองกับยงผิงจอวินอ๋อง ประกาศต่อโลกภายนอกว่ายงผิงจอวินอ๋องละทิ้งเจตนารมณ์ของบิดาแล้ว ไม่ว่าทุกคนจะเชื่อหรือไม่แต่ด้วยอำนาจของสำนักหยกสวรรค์แล้วย่อมไม่มีผู้ใดอยากขัดแย้งวิวาทกับสำนักหยกสวรรค์จนล่มจมกันไปข้างหนึ่งเพื่อท่านอ๋องตกอับผู้หนึ่งแน่เพราะนั่นจะเป็นการได้ไม่คุ้มเสียเรื่องที่ควรต้องพะวงคือฝ่าบาทอาจปลุกระดมสำนักบำเพ็ญเพียรในแคว้นเยี่ยนให้ร่วมมือกันกดดันสำนักหยกสวรรค์แต่ถ้าสำนักหยกสวรรค์กุมจุดอ่อนเรื่องกาทมิฬแสนตัวไว้หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปฝ่าบาทย่อมแบกรับผลกระทบที่จะตามมาไม่ไหวขอเรียนถามว่าฝ่าบาทยังจะกล้าบีบคั้นสำนักหยกสวรรค์เช่นนี้อีกหรือ ดังนั้นความกังวลของฮูหยินจึงไม่ใช่สิ่งที่ควรเป็นกังวลเลย เขาสะบัดแขนเสื้อทีหนึ่งท่าทางดูคล้ายไม่มีความกังวลอันใดเลย จากนั้นก็หันกลับไปเกลี้ยกล่อมเฟื่องอหลิงปอต่อการทำเช่นนี้ยังมีผลดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นคือท่านผู้ว่าการสามารถอาศัยเรื่องนี้ลองทดสอบได้ว่าเรื่องกาทมิฬแสนตัวเป็นความจริงหรือไม่หากฝ่าบาทกล้าเคลื่อนทัพเข้าโจมตีจังหวัดกวางอี้ปลุกระดมสำนักต่างๆให้กดดันสำนักหยกสวรรค์เช่นนั้นย่อมยืนยันได้ว่าเรื่องกาทมิฬแสนตัวเป็นคำโป้ปดมดเท็จท่านผู้ว่าการสามารถละทิ้งจอวินอ่องได้ทุกเมื่อต่อให้ฆ่าแกงกันพวกเราก็จะไม่ขุ่นเคืองอาฆาต แต่เท่าหากฝ่าบาทพะวงไม่กล้าลงมือแล้วก็คาดว่าข้าคงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากความอีกพูดจบก็ประสานมือกล่าวกับสองสามีภรรยาว่าท่านอ๋องของข้าหวังแต่งธิดารักของพวกท่านด้วยความจริงใจหวังว่าท่านผู้ว่าการและฮูหยินจะช่วยให้สมหวังด้วยขอรับ โปรดติดตามตอนต่อไป